กลัวเสียงมัน กลัวเน็ตดับอะเมื่อวานนี้พูดอยู่เน็ตดับ โอเค ทวนให้ที่จำเป็นนะ ก็จะพูดถึงในเรื่องของเทียบระหว่าง บาลีกับสันสกฤตนะคะแล้วเดี๋ยววันนี้จะพูดถึง ภาษาอื่นๆด้วยเช่นเขมรจีน ชวาเล็กน้อยนะ ภาษาบาลีย้ำ มีสระแค่8ตัวนะ R I E E U U A O เท่านั้นนะคะ ถ้าสระแอสระแอะนี่ไม่เกี่ยวนะของไทยนะ ย้ำบาลี R I E E U U A O แต่ถ้าสันสกฤตเนี่ยเขาจะมี8ตัวแล้วก็บวกอีก4ตัว6ตัวอันนี้ทั้งหมดมี14นะคะคือรึรือรึเลอไอเอาสันสกฤตเนี่ยนักเรียนจำไว้เลยค่ะสระไอไม้มาลัยนะ สระไอไม้มาลัยถ้าเจอสระไอไม้มาลัยสันสกฤตทันทีนะคะ แต่ถ้าบางทีไอศครีมนี่ก็ภาษาอังกฤษนะนักเรียนต้องดูลักษณะรูปคำด้วย ถ้าไม้ม้วนก็ไทยแท้นะคะทีนี้ต่อไปบาลีจะมีพยัญชนะเนี่ย33ตัวใช้สอเสือ นะใช้ลอจุฬานะ แล้วก็ สำหรับทอนามุนโทเนี่ยความจริงแล้วมันต้องไปอยู่สันสกฤตแต่อันนี้เขาเขียนเนี่ยในลักษณะ ฐานที่เกิดทั้ง5การเกิดของพยัญชนะทั้ง5ฐาน สำหรับสันสกฤตเนี่ยจะมีสอเสืออยู่นำหน้าวรรคตะเล็ก ตะถะทัทนะนะคะก็คือ ตอเต่า ตอเต่าทอทหารทอถุงทอทงนอหนู นี่นะตาถะทัทนะอันนี้นะอย่างเช่นคำว่าสตางค์ คำว่าสถานีสถานีสถาพรวัสดุ เราจะเห็นว่า ครูเขียนนะกัน ถ้าไม่เขียนอย่างเช่นคำว่าวัสดุหรือพัสดุ พอพานกับวอแหวนเนี่ย ถ้าของสันสกฤตใช้วอแหวนเราสามารถใช้พอพานได้นะอย่างเช่นคำว่าแพทย์ จริงๆแล้วรากศัพท์ของสันสกฤตเนี่ยเข้ามาจากคำว่า ไวยทยะ เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามีสอเสือนำหน้า วรรคตะเล็กนะฮะดอเด็กก็อยู่ในวรรคตะเล็กนะคะดอเด็กนี่เป็นพยัญชนะเพิ่มของไทยนะ ตะถะทะทนะสอเสือนำหน้า พวกอักษรพยัญชนะในฐานตอเต่าเนี่ยนะคะก็เป็นสันสกฤตอันนี้คือกฎตายตัวเลยนะถ้าเห็นสันสกฤตถ้าเห็นสอเสือค่ะ ต่อไป ก็ บาลีเขาจะไม่ใช้รอหัน แต่เขาจะใช้สระอิสระอาสระอะอย่างเช่น จริยะอย่างเงี้ยจริยะนะคะสันสกฤตจะใช้คำว่าจัญญานี่รอหันใช่ไหมคะ บาลีใช้ภริยาสระอิใช่ไหมไม่ควบกล้ำด้วย สันสกฤตจะใช้พัญญา หรือเราจะออกเสียงเป็นพันละยาก็ได้นะออกเสียงได้สองอย่างนะ อัจฉริยะแปลว่าเก่งกล้าสามารถใช่ไหม อันนี้วันคนละอย่างไปนะ บาลีใช้รอจุลานะรอจุลา อย่างเช่นโอลานวิลาวิลาแปลว่าแมวนะ แต่สันสกฤตจะใช้ทอนางมณโฑชื่อครู จุธานี่ใช้ทอนางมณโฑมาศก็ใช้สอสลาชื่อครูสันสกฤต ทั้งสองพยางค์เลยนะ ต่อไป บาลีไม่ใช้ควบกล้ำนะไม่ใช้ควบกล้ำ อย่างเช่นคำว่าสามี คำว่าสามีแต่ของสันสกฤตเนี่ยเขาจะใช้คำว่าสวามี ชาวบ้านก็เรียกคือผัวนั่นเองใช่เปล่า สวามีนะคะนี่คืออักษรนำนะของสันสกฤตจะใช้แบบนี้ แล้วที่ให้สังเกตย่อยๆนะคะนักเรียน ของสันสกฤตเนี่ยเขาจะใช้ ลงตัวว่ากอไก่รอเรือ ตอเต่ารอเรือนี่ดูนะคะ ตอเต่ารอเรือทอทหารรอเรือ หรือคำว่าบุตรบุตรที่แปลว่าลูกเนี่ยนะ เนี่ยก็ตอเต่ารอเรือ นี่คือสันสกฤตนะคะ ของบาลีเขาจะใช้ตัวสะกดตัวตามเหมือนกันอย่างเช่นกอไก่กอไก่ เราไม่ใช้ตัวนี้ใช่ไหมในภาษาไทยจักตัวนี้เราไม่ได้ใช้เราใช้จักกอไก่รอเรือ หรือคำว่าสมัครสมัครสมัครใช้คอควายรอเรือ อันนี้ก็สันสกฤตนี่คือเกร็ดย่อยๆ ที่เราควรจะรู้นะคะ คอควายรอเรือนะ แล้วก็สันสกฤตเขาจะใช้ อย่างคำว่าเคราะห์เนี่ยจริงๆแล้วรากศัพท์มันมีคอควายคอควายรอเรือจุดจุดพินทุอะนะ แล้วก็หอหีบมีคอควาย รอเรือแล้วก็จุดตรงเนี้ยเขาเรียกว่าพินทุพินทุอีกเนี่ยจุดกลมๆดำๆทึบๆนะ แล้วก็หอหีบอย่างเงี้ย อันนี้พอภาษาไทยมาก็จะใช้คำว่าเคราะห์ อย่างเช่นคำว่าส่งเคราะห์หรือสั่งเคราะห์นะคะ ต่อไปบาลีใช้อิ อิอุเออะไรเนี่ยนะเนี่ยอิทธิอิสิอิสินี่แปลว่าสตรี มหาบวกอิสิแปลว่า ผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่ก็คือมเหสีที่เราอะไรอะ เรารวมคำสนธิมานะคะอันนี้ของบาลีของสันสกฤตก็ใช้ตัวรอรึนี่รอรึถอถุงหางยาวๆสบฤษีนี่อันนี้นะ ตัวนี้ก็ใช้รอรึใช่ไหมคะ ถึงแม้จะทอทหารสะกดทอทงตามแต่ว่าตัวนี้แหละมันทำให้เรารู้ว่ามันเป็นสันสกฤตนะ เพราะนั้นรวมหลักแล้วบาลีเนี่ยเขาตัวสะกดตัวตามแน่นอนเรียกว่าพยัญชนะสังโยคโอเค ถ้าสงสัยรีบถามเลยนะคะ ถ้าไม่สงสัยครูเปลี่ยนเลย ต่อไปเรามาดู คำที่มาจากภาษาจีน ง่ายๆนะมักจะเป็นพยางค์เดียวโดดๆนะแล้วก็มักจะมี พยัญมีวรรณยุกต์ให้เราผ่านอย่างเช่น นักเรียนอ่านวรรณคดีเรื่องสามก๊กเนี่ยตอนที่นักเรียนจะอยู่ม.6 เนี่ยสามก๊กจะมีการผ่านวรรณยุกต์มากชื่อเขาเป็นวรรณยุกต์หมดเลย ตั้งแต่อะไรนะจกก๊ก เล่าก๊กเล่าปีอะไรเงี้ยนะอันนี้ดูภาษาจีน มีเรื่องของชื่อญาติ เช่นอาแปะใช่ไหมอาแปะ ผู้ชายอายุสูงอายุอาแปะ อาแปะนี่คือใครน้องของพ่อหรือปะ หรือพี่ของพ่อไหนลองบอกมาสิใครคนจีน อันนี้ก็ ผู้หญิงสาวลูกสาวก็เรียกหมวยหรืออาหมวย อาตีอันนี้ก็คือ มาจากภาษาจีนถ้าเป็นอาหารเช่นขาวๆนี่คืออะไร เนี่ยไปไหนกันหมดอีกแล้วครูพูดกับหน้าจออีกแล้ว ซาลาเปา ไม่รู้อ่านเองนะ ก๋วยเตี๋ยวเฉาก๊วย ภาษาจีน ต่อไปภาษาเขมร สิ่งที่จะให้นักเรียนสังเกตภาษาเขมรนะคะก็คือเขาก็จะเป็นลักษณะของการแผลงคำมา แล้วก็มีควบกล้ำอย่างเช่นคำว่า โง่เขลาคำว่าเขลาก็ใช่นะคะ คำว่าเขลาเรามาดูตรงนี้มักจะเป็นคำแผลงอย่างเช่นเกิดเป็นกำเนิด ฉันเป็นจังหันฉันพระฉันก็คือกินใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเช้านะก็คือฉันจังหันคือกินอาหารเช้าแต่เราไม่ค่อยพูดจังหันนะคะเราจะพูดฉันเพลฉันเพล จังหันนี่เราก็ไม่ค่อยจะพูดกันจะบอกเรามักจะพูดว่าฉันเช้าไปเลยแต่จริงๆแล้วมันมีคำศัพท์ค่ะจังหันแปลว่าอาหารเช้าของพระสงฆ์ นี่เพราะจำเพาะเดินดำเนินเป็นเขมรแล้วที่ให้นักเรียนสังเกตอีกคือจะลงท้ายด้วย พยัญชนะตัวสะกดคือลอลิงนะคะลอลิง จอลอลิงจอจานจอจานก็มีน้อยจะมีลอลิงยอหญิงเนี่ยเยอะมากนะ ยกตัวอย่างเนี่ยหรือไม่ก็ออกเป็นเสียงบังบอไม่เห็นอากาศมาบังออกเสียงเป็นบัมบองเช่น บำเพ็ญนะบำราดบำรุงอย่างเงี้ยค่ะ เป็นภาษาเขมร แล้วก็มีราชาศัพท์เนี่ยแทบจะว่าเขมรเยอะมาก อย่างเช่นคำว่าบรรทมบรรทมนี่ไม่ใช่ ลอหันแต่ไม่ใช่สันสกฤตนะคะของเขมรบรรทม มีคำว่าขนงขนงแปลว่าคิ้วขเนยหมอนนะคะ ต่อไปยกตัวอย่าง เนี่ยค่ะจะมีตัวสะกดคือจอจานนอเรือลอลิงยอหญิง เช่นคำว่าดุจเสด็จเจริญ หรือมีสองพยางค์อย่างเช่นขนุน นี้ ยกตัวอย่างภาษาอังกฤษละ ภาพแรก ไวโอลินนี้ดรัมเมเยอร์นักเรียนไม่คุยด้วยเมื่อวานครูสอน 5/1เนี่ยเขายังโต้ตอบเลยจากภาพเนี่ยไม่ยอมพูดกับครู แล้วก็นั่งหลับนะ ไม่ก็นั่งเล่นอย่างอื่นใช่ไหม meeting แปลว่าอะไรคะนอกจากแปลว่านัดพบแปลว่าอะไรอีก แปลว่าประชุมได้ไหม
ประชุมครับประชุม
ใช่ประชุมเมื่อวานนี้ 5/1เขาก็บอกไม่ใช่นัดพบอย่างเดียวค่ะประชุมด้วยแสดงว่าภาษาอังกฤษเก่งใช้ได้ ช้อปปิ้งชอบมากอันนี้เป็นภาษาทางวิชาการ กลูโคสคืออะไรคะวิทยาศาสตร์ กลูโคสคืออะไร
น้ำตาลครับน้ำตาล
น้ำตาลไม่ใช่สันส้มนะ เดี๋ยวเด็กบอกอันนี้อะไรเนี่ยก้อนอะไร เหมือนขนมฟูๆเลย อันนี้ก็คือศัพท์ทางวิชาการ ต่อไปภาษามาลายูนักเรียนนึกย้อนไปถึงตอนอยู่ม.4 ค่ะเรียนเรื่อง อีเหนาค่ะ ใครเอ่ยนามสกุลโนลี ครูโรงเรียนเราอ่ะใครนามสกุลโนลี โนลีโนลีแปลว่านกแก้วนี่นะ ดาหนังแปลว่าคนเชิดหนัง ในเรื่องอีเหนาค่ะดาหนัง ก็อยากให้บุษบารู้ตัวเหมือนกับว่า ประสันตาเนี่ยเขาวางแผนเขาจะ เชิดดาหนังก็คือเชิดหนังตะลุง เพื่อจะให้บุษบาเปิดเผยความจริงเพราะบุษบา แปลงตัวเป็นพราหมณ์เป็นผู้ชาย บุษบาก็ดูดาหนังเนี่ยก็คือเนื้อเรื่องตั้งแต่ต้นจนบุษบากับอีเหนาพลัดพรากจากกัน ก็เลยร้องไห้พอร้องไห้ก็เลยจับได้ว่าบุษบา ในร่างของพราหมณ์ที่แปลงมา อันนี้ยกตัวอย่างสั้นๆดอกไม้ขวามือบน ริมถนนมีเยอะมากเลยค่ะตอนเย็นๆส่งกลิ่นหอมมาก ดอกกระอะไร ไม่ตอบอีกแล้วกระดังงา มังคุด ฝรั่งใช่ไหมคะเนี่ยมีหนามเยอะๆเนี่ย ไม่ตอบอีก นี่เป็นอาวุธประจำกายของ ผู้ชายชวาเรื่องอีเหนา เขาเรียกว่าอะไรคะ รู้จักไหม ปลายหยักมีด้ามสั้น เรียกว่าอะไรคะ เดี๋ยวครูมานั่งถามอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเสียเวลานะ ไม่ได้เฉลยอ่ะ
กฤษนะครับ
ตอบมาด้วย ไม่งั้นครูนั่งคุยอยู่คนเดียวกริดนะฮะ อันนี้ก็ของอิสลามมัสยิด อันนี้อังอะไร อังอะไรคะ อังกะรุง สมัยก่อนแสงอรุณเราเล่นอังกะรุงนะ เด็กประถมอ่ะ ครูรัตนาสอน แต่พอตอนหลังๆนี่อังกะรุงเก็บเอาไว้ฝุ่น จับแล้วตอนนี้ก็ไม่ทราบ ไปเป็นเศษอะไรแล้ว เมื่อก่อนนี้อังกะรุงนะ แทนที่เป่าเมโลเดียนนะคะ ถ้าครูรัตนาแข็งแรงก็ทั้งเมโลเดียน ป่านนี้ก็คงจะต้อง พวกเราก็คงจะไปเป่าเมโลเดียนอย่างนี้ ตอนนี้ดู ว่านักเรียนสามารถที่จะตอบได้ไหมมาเล่นกันเถอะ ถามว่าปัญญาเป็นภาษาบาลีหรือสันสกฤต หรือเขมร ถ้าไม่ตอบครูเรียกนะ
บาลีครับบาลี
อาคเนย์ ไม่งั้นไม่มีเสียงกล้อง มีเสียงแต่กล้องเกียรติอยู่คนเดียว อาคเนย์ หลับหมดแล้ว แล้วนี่ครูจะเฉลยได้ไหมเนี่ย จะเขียนกันไหมอะ เอา
แป๊บนึงครูมาแล้วผมช่วยแม่อยู่ครูว่าไงครู
เหรอ โอ้โหดีจังเลยเว้ย เรียนออนไลน์นี่ ตำน้ำพริกด้วยไหม ตำน้ำพริกทำแกงด้วย เรียนออนไลน์ด้วย ก็เป็นภาษาบาลีทวนแล้วนะ ทวนแล้วนะ สำราญยอหญิงสะกด เขมรบาลีคะ สำราญเนี่ยแสดงว่าไม่ได้ฟังเมื่อกี้วิ่งไปช่วยแม่อยู่ใช่ไหม สำราญสุนิสา เนี่ยถามปุ๊บไม่ตอบปั๊บแสดงว่าไม่ได้อยู่หน้าจอ สำราญยอหญิง ยอหญิงลอลิงรอเรือมันหมดเดี๋ยวอีก10 นาทีแล้วเนี่ยกูจะไม่ได้พูดเฉลยแล้วนะ เขมร ลาบ บาลีหรือสันสกฤต เฮ้ยไม่สนุกเลยเล่นกับ ห้อง5เนี่ย ครูภาวดีก็บ่นนะไม่ยอมส่งงานเนี่ย35 คนส่งแค่10 กว่าคนเนี่ย เสียชื่อ คณิตวิทย์มาเลยอ้าวภิกษุสบฤษี
ครูคะมันขาดแค่ไม่ถึง10เองนะคะที่หนูนับไป
เหรอเห็นครูเขาบอกว่า10 กว่าแผ่นเอง อ้าว แหมทันทีเลยนะ ติเตียนไม่ได้ติเตียนไม่ได้ก็ดีค่ะเราก็ทำตัวให้ดีอย่าให้ใครติเตียน ภิกษุสบฤษีคำบาลีหรือสันสกฤตแล้ว นักเรียนมันหมดอีก10 นาทีนะเดี๋ยวครูเฉลยไม่ทันนะ
สันสกฤตค่ะ
พูดหน่อยดิครูจะได้มีเพื่อนคุย สันสกฤตอ้าวเย็นตาโฟภาษาอะไร
ภาษาจีนค่ะ
ถูกต้องนึกว่าจะโดนครูหลอกสันสกฤตบาลีระเด่นม.4เราเรียนอ่ะ บุษบา
ชวาค่ะ
ชวาบุษบากับอีเหนา เราเรียกละเด่นบนละเด่นบุษบาละเด่นอีเหนาเพราะว่าละเด่นแปลว่า โอรสหรือธิดา กษัตริย์ ผู้ใหญ่นะก็คือวงอสัญญเดวา กัปตันภาษาอังกฤษสบู่ ภาษาอะไรโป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 รอะไร
โปรตุเกสค่ะ
โอเคตรัสเขมรหรือสันสกฤต เฉลยเดี๋ยวไม่ทันเฉลยค่ะ
เขมรค่ะ
ก็เป็นอันว่านักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาเลยครูเอาหน้านี้เอาไว้ให้เผื่อนักเรียนจะได้ พิจารณา ว่ามันมาได้ยังไงโอเคนะเฉลยแล้วนะ หยิบชีทที่ครูแจกเมื่อวานมา เริ่มต้นนักเรียนกลัวไม่ทันนักเรียนเขียนหนึ่งหนึ่งหมายถึงช่องทางด้านบาลีนะ ครูลืมเขียนคำว่าบาลีสันสกฤตไปได้ยังไงวะเนี่ย ทางซ้ายเป็นบาลีนะคะเขียนไปเลย ครูลืมเขียนหัวข้อเนี่ย ต้องมาดูอ้าวลืมเขียน ขวามือเป็นสันสกฤตนะ ทีนี้เพื่อความรวดเร็วนักเรียนจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเขียนตัวเลขหนึ่งคือบาลีเลขสองคือสันสกฤตโอเคนะ ไปอย่างไวแล้ว สามัญ บาลีหรือสันสกฤตคะ คิดไวๆ สรุปถ้าทำมาครูเฉลยแต่บางคนครูว่ายังไม่ทำแน่เลย เดี๋ยวไม่มีได้เจอกัน ทำไม่เฉลยครูเฉลยแล้วกัน สามัญ บาลี วัฒนา บาลี ไม่ตอบกันเลยใช่ไหม มงคล บาลี สิกขากอสะกดขอตาม บาลี โอลานนี่รอจุลา บาลีกิริยาไม่ได้ควบกล้ำก็บาลี ปฐม บาลี เพราะว่าถ้าสันสกฤตเขาจะใช้ ประตลอสระอะปฐมปีที่หนึ่งปฐมปีที่ห้าเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้น ปทสันฐานมม้าก็คือของบาลีนะ พอไม่ได้ออกเสียงควบกล้ำ ต่อไปปัจจัยบาลีจอสะกดจอตาม ตัณหาบาลี อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับให้ดูอีกทีนะคะ นอนเนนอยู่หน้าหอหีบนะ นอนเนนแล้วตามด้วยหอหีบเป็นบาลีนะ ต่อไปกัลประพฤกษ์ สองพยางค์เนี้ย สามพยางค์เนี้ยอ่ะกัลละปะพฤกษ์สี่พยางค์เนี้ยสรุปกัลละกัลละแปลว่าชั่วกับชั่วกันพฤกษ์ต้นไม้ เป็นคำสันสกฤตเพราะว่าลอลิงนะคะกับปอปลาถ้าบาลีจะปอสะกดปอตาม ส่วนพฤกษ์นักเรียนก็เห็นอยู่มีสอมีอะไรฮะตัวฤกับสอบฤษีใช่ไหมก็เป็นสันสกฤต ประพฤติควบกล้ำสันสกฤต สวามี ออกเสียงแบบอักษรนำเป็นสันสกฤต พิสดารเนี่ยนักเรียนสอเสือนำหน้าดอเด็กนี่วรรคตะเล็กนะคะก็เป็นสันสกฤตเนตต่อเต่ารอเรือต่อเต่ารอเรือเมื่อกี้บอกแล้วสันสกฤต ครุฑทอนามุนโทสันสกฤต รัศมีสอสาลาสันสกฤต ปฏิเสธอันนี้เคล็ดลับของบาลีอีกอันหนึ่งค่ะ ย่อยๆ ปฏิบัติปฏิเสธปฏิวัติปฏิรูปเป็นบาลีหมดเลยจำนะคะ ปฏิเสธปฏิวัติปฏิรูปปฏิทิน ปฏิบัติอันเนี้ยปฏิปฏิเนี่ยของบาลีหมดเลยนะ เพราะว่าไม่ได้ควบกล้ำใช่ไหมคะไม่ใช่ปลออะนะ ต่อไปมัจฉาจอสะกดชอตาม บาลี พัสดุกับวัสดุคือตัวเดียวกันนะของสันสกฤตสอเสือนำหน้าดอเด็ก ลัทธิลัทธินะคะนักเรียนอันนี้เป็นบาลี แต่ถ้าสิทธิสามารถเป็นสันสกฤตก็ได้บาลีก็ได้ นักเรียนต้องดูให้ดีนะข้อสอบเนี่ยว่ามันเป็นสอเสือหรือว่าลอลิง ที่เป็นถ้าเป็นสอเสือเนี่ยคือสอเสือนำหน้าวรรคตะเล็กใช่ไหมทอทหารอยู่วรรคตะเล็ก เป็นได้ทั้งบาลีและสันสกฤต ถ้าใครตอบเป็นสันสกฤตอย่างเดียวครูก็ให้แต่อันนี้ลัทธินะคะลัทธิลอลิงนะเป็นได้เฉพาะบาลีเท่านั้น ต่อไปสวรรค์ลอหันสันสกฤต มฤตยูลอฤสันสกฤต ฤาษีอ้าวถอถุงหางยาวกับสบฤษีก็สันสกฤต ต่อไปวิทยาสันสกฤต บาลีจะใช้คำว่าวิชา พัสดาแปลว่าสามีนักเรียนดูสอเสือนำหน้าดอเด็กนะก็เป็นสันสกฤต คฤหาสน์สันสกฤตนี่รอรึ แล้วก็ตัวกลัน กรีธาทอนางบุญโทสันสกฤต โกรธควบกล้ำสันสกฤต ต่อไปสง งองูเป็นตัวที่ห้า กะขะคะคะงะนี่ งองูตัวที่ห้าสะกด แล้วคอละคังแถวเดียวกันเพราะฉะนั้นเป็น บาลี ส่วนคำว่าวุฒิก็เป็นบาลีนะรากศัพท์เดิมมันมี วอแหวนสระอุ แล้วก็อะไรคะตอปะตักแล้วก็ทออุเท่าอันนี้ เพราะนั้นตัดตัว อะไรนะไม่ใช่ตอปะตักสิ ทอนางบรรโท แล้วก็ตัดตัวสะกดไปเหลือแต่ตัวตาม ที่ครูเคยพูดให้ดูแล้วนะ พูดให้ฟังแล้วเขียนให้ดูแล้ว สรุปวุฒิเป็นบาลี เพราะว่าเราตัดตัวสะกดไปเฉลยหมดแล้วนะ ต่อไป ในข้อสอบครูเนี่ยจะมีข้อความแล้วก็ถามนักเรียนว่ามีบาลีกี่ตัวมีสันสกฤตกี่คำหรืออะไรเป็นบาลีสันสกฤตบ้างนะเอาเร็วๆนะ ไม่ตอบครูพูดเหมือนคนบ้าคนเดียวเนี่ย ปัญญาประดุจดังอาวุธ เขียนทันทีเลยนะ บาลีนะปัญญา บาลีนะคะบาลี คำว่าประดุจประดุจ ประดุจนี่ควบกล้ำใช่ไหมประเพราะนั้นก็ไปเป็นสันสกฤต ต่อไปอาวุธอาวุธก็มี บาลี อาวุธเป็นของบาลี ต่อไปสามีและ ภรรยาต้องมีความซื่อสัตย์ต่อกัน สามีเป็นคำ บาลี ภรรยาหรือภรรยาลอหันสันสกฤต ต่อไปคำว่าสัตว์ยอยักษ์ค่ะ ต่อเต่ายอยักษ์กลันเป็นสันสกฤต ถ้าของบาลีเขาจะใช้สอเสือไม่เห็นอากาศจอจานจอจานสัจจะนะคะ ต่อไปข้อ3การมี สติรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองเป็นสิ่งดี คำว่าสติเป็นบาลีนะคะ จริงๆแล้วรากศัพท์ของสติเนี่ยมันคือสอเสือ รอเรือแล้วก็จุดพินทุ แล้วก็บวกด้วยคำว่าติ นี่มันมาอย่างนี้ ไม่งั้นนักเรียน จะเถียงเหมือนห้องหนึ่งบอกว่า จะสงสัยไง บอกว่าอ้าวสอเสืออยู่หน้าตอเต่า แล้วทำไมไม่เป็นสันสกฤตคะเพราะจริงแล้วรากศัพท์ของเขาเนี่ยคือสอเสือรอเรือจุดนะ สรุปสติเป็นบาลี ต่อไปอารมณ์นอนเนนกลันของสันสกฤต ข้อ4 ไปด่วนนะเดี๋ยวครูว่าเดี๋ยวมันจะไม่หมดมันจะหมดนะ ถึงบางพูดผู้ดีเป็นศีรศักดิ์อ่ะบาลีมีไหมไม่มีนะ บาลีไม่มีเลยค่ะขีด